คำขวัญจังหวัดเชียงใหม่ ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ คำขวัญนี้สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ ความงดงาม และความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่ในทุกแง่มุม ดอยสุเทพเป็นศรี เปรียบเสมือนหัวใจของชาวเมืองเหนือ ดอยสุเทพไม่เพียงเป็นภูเขาที่สวยงาม แต่ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถือเป็นมิ่งขวัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่มานานหลายร้อยปี ใครมาเยือนเชียงใหม่ ต่างต้องขึ้นไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ประเพณีเป็นสง่า สื่อถึงวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามของชาวล้านนา เช่น ประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่เมือง ประเพณียี่เป็ง และการฟ้อนรำพื้นเมือง ทุกสิ่งล้วนสะท้อนความอ่อนช้อย อ่อนโยน และความสง่างามของผู้คนและวัฒนธรรม บุปผาชาติล้วนงามตา เชียงใหม่ขึ้นชื่อว่าเป็น เมืองแห่งดอกไม้ ตลอดทั้งปีจะมีดอกไม้นานาพันธุ์เบ่งบาน ทั้งกุหลาบ ดอกซากุระเมืองไทย และดอกไม้นานาชาติที่จัดแสดงในงานมหกรรมพืชสวนโลก รวมถึงงานเทศกาลดอกไม้ประจำปีที่งดงามราวภาพฝัน นามล้ำค่านครพิงค์คำว่า นครพิงค์เป็นชื่อเดิมของเมืองเชียงใหม่ มีความหมายลึกซึ้งและทรงคุณค่า เป็นนามที่สืบทอดจากอดีต แสดงถึงความรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และความเป็นเมืองใหญ่ที่งดงามดุจนางพิงค์ในตำนาน ดังนั้นคำขวัญนี้จึงเปรียบเสมือนภาพรวมของเชียงใหม่ ที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ วัฒนธรรมอันงดงาม ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า สมกับเป็นนครแห่งความงามทางใจ และวิถีล้านนาอย่างแท้จริง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ